เราทางทีโอฟร๊อกอีกหนึ่งคลิปครับวันนี้วัน วันอาทิตย์นะครับ ออกมาตกกันกี่คนสามคน ออฟไม่ได้มาด้วยนะเข็มมาไหม
เห็นก็ตามมา
วันนี้น่าจะประมาณสักสามหรือสี่คนครับเดี๋ยวมาติดตามผลงานวันนี้ครับ คลิปเล็กๆคลิปเล็กๆของวันอาทิตย์วันนี้คนตกเยอะเหมือนกันเดี๋ยวมาติดตามชมก็เลาะตีตามคลองเปรมนะตกปลาคลองเปรมแล้วก็ตามคลองทั่วไปเนี่ยครับหมายเดิมๆครับเดี๋ยวมาติดตามผลงานวันนี้ครับยอดก็รวมจะได้กี่ตัวมาดู
ถ้ารอเบิ่งเด้อ
นี่มาแล้วหนึ่งคลิป หารอบหนึ่งเลย
ซบกบซบกบแล้วนะ
ยังบ่ตั้งใจพร้อมละ
นี่
โอ้บางทีมันมันมันแบบว่าเราเม่อเม่อนะ
ที่วันนี้ก็จะเป็นนี่ครับนกกระจิบตัวใหม่ครับ นกกระจิบ ใช้เป็นนกกระจิบตัวใหม่แล้วก็หนูพุก สีดำ เดี๋ยวมาติดตามผลงานนี้ครับนกกระจิบ แล้วก็หนูพุก กบยางค่ายทีโอฟร๊อกนะครับ นี่ครับ มีตัวอยู่ตรงไหนโดนแน่นอน ยอด เย็นหมดแล้วเนี่ย
ไป อ๋อ นี่ครับ ไป มากเลยครับผม ไม่กัดยังสวบกบสวบกบเลยเนี่ย นี่ หนูพุกสีดำครับผม หมายเลขสองเลยครับ สุดยอดครับผมฝากด้วยครับทีโอฟอก ถ่ายรูปดีกว่าด้วยเต็มเลย
ยกมาแล้ว
หนูพุกครับ กิโลกิโล เต็มเต็ม หนูพุกสีดำครับ เต็มคอเลยครับผม ใส่สวยด้วย หนูพุกสีดำครับ เต็มคำเต็มปากใส่สวยเลย สุดยอดครับผม
เนี่ยโดน ฟรี ไม่โดน เลย มาแล้วครับ ดันโลมาแล้วนี่โอ้โหเห็นไหม นี่ นกกระจิบสีเขียวครับอืมไซดันโลกบยางค่ายทีโอฟร๊อกนะครับนะ โอ้โหข้างทางใหม่ท้องร่องธรรมดา ตัวโดนจริงๆครับ ยอดจริง ถ่ายรูปครับ นี่น่าจะประมาณหกเจ็ดขีดได้เนี่ยประมาณเจ็ดขีด
อ๋อ
โอเคครับ
ก่อนนี่ น่าจำกัดเหลือเกิน ฮะ ครับก่อนจะ ครับ แต่ว่า
สวัสดีครับ
ออกกองเต็มตัวเลย
โอเค
ยกคอไว้ครับ
หลักฐานคาตา
มามามา
ถ่ายไว้แล้วก็ไม่ยอมมาเก็บเนาะคนเราแล้วก็ปล่อยให้ปลามันติด
ตาย
พอปลามันติดแล้วมันก็อย่างเงี้ย
ตายดิ
เออมันก็เน่าตายหมด ปลา ถึงจะเป็นปลาหมอก็ตามเหอะ
เพราะมันนานมากแล้วเขาไม่มาเก็บแล้วแหละ
โยนไหม โยนไหมจะใส่
ฮะ
โยนไหม
เอ้า
โยนไหม
ไปปล่อยให้มัน
ปลาหมอครับ ปลาหมอไทย อันนี้ปลาหมอเทศ
ไปเลี้ยง
อันนี้จะเป็นปลาหมอเทศนะครับ ปลาหมอเทศจะเป็นอย่างนี้
มือเนี่ย
ปลาหมอเทศจะเป็นอย่างนี้นี่ฮะ นี่ปลาหมอเทศ ท้องจะออกสีเหลืองๆครีบบนจะออกสีแบบน้ำตาลน้ำตาลแล้วตรงปากนี่จะมีลายฮะจะมีลายถ้าเกิดปลาหมอไทยจะเป็นเหลืองหมดเลยตัวจะสีเหลือง ตัวมันจะเหลืองหมดเลยแล้วหางมันจะใหญ่กว่านี้ปลาหมอไทยหางจะใหญ่กว่านี้นี่เป็นปลาหมอเทศ นะฮะ ดูครับมันจะไม่เหมือนกันนะหมอเทศกับหมอไทยครับผมโอเคครับแต่นี่อย่าเก็บไปปล่อยก่อนสงสารมัน ปล่อยลงหม้อนะ
เออไม่ได้ตัวเดียว ปล่อยลงบ่อเลย
เออ ปล่อยลงหม้อนะ
ติดกี่ตัวล่ะ
ติดตัวเดียวเนี่ยนะครับกลัวมันตายทิ้ง
กลัวมันตายครับ ดู
มาแล้วครับ มาแล้วเอี้ยงลายไทยเอี้ย
โอ้ ไซโลอีกแล้ววันนี้
ปากบนกับทะลุ
อุ้ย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 
อุ้ยหลุดหลุดหลุดเอาขึ้นมาบนกัน
นะฮะเอี้ยงลายไทย
บนกัน
เอาขึ้นมาก่อน
เอี้ยงลายไทย อุ้ยอุ้ยเลยเดี๋ยวมันโดดลงน้ำมังบนกัน
มันจะได้คลิปเด็ดเด้
ครับเรื่องอะไรไทย
ขึ้นมาขึ้นมาโอ้โห
สวยด้วย ว้าว
ไอช่อนลีโดเนี่ย
สวยอะ
โอ้โหตัวสวยขาวนวลเลย ใหญ่เนี่ย
กระดิกกระดิก
โอ้โหเอี้ยงลายไทย
สุดยอดครับเกียวฟอกเอี้ยงลายไทย
เอี้ยงลายไทยมาอีกเลย ไอช่อนลีโดเนี่ยโอ้โหใหญ่
สวบกบสวบกบเลยครับ แน่นอนแน่นอนเอี้ยง
โอ
หลุดหลุดออก้บ่
ลายไทย ฮะ
มันหลุดออกบ่
มันติดปากบนอยู่
ดีนะมันหลุดข้างบน
ไม่มันตั้งนานแล้วผมมานั่งเฝ้ามัน
เหรอ อ๋อ ของผมหลุด
ไม้กิปเปอร์หนีบก็ไม่หนีบ
น่าจะประมาณนี้แหละ ไปเลยเหยื่องัดมาผมว่าแล้วว่ะ
เข้ามาได้
โอ้
ขนาดเข้ามาได้เลยเว้ย
โอ้
เอาเทียบกับพังไงเทียบพังไงเทียบพังไง
เทียบกับถังดิใหญ่กว่ายาวกว่าถังอีก
โอ้ ยาวกว่าถังอีก
โอ้โหยาวกว่าถังอ่ะคิดดูเอา
สุดยอดครับเอี้ยงลายไทยสีดำวันนี้ทำงานแล้ว งาม
ตัวขาวเลย
สวบกรุ๊บสวบกรุ๊บเลยครับ
ขนาดน้ำขึ้นเนี่ยนะ
นี่แหละกัดสอง
ขึ้นนะเนี่ย ลงมาขอบเลย
ใช่ขึ้นมาก่อนเมื่อเช้า
ที่ว่ามันส่งตัวซ้อนใหม่นี่แหละ
ฝั่งทางเนี้ยที่บอกให้ไปตีอากาศสองตัวอย่างใหญ่อย่างนี้เลยอ่ะ ดูเลยมัน ครับสำหรับคลิป ตีปลาคลองเปรมครับเนี่ยเลาะไปตามคลองเปรมเนี่ยคลอง ซ้ายขวา ตอนนี้ก็ได้กลับมาที่สะพานแล้ว
เช้ามาน้ำตรงนี้ ข้างล่างเลยนะ
เดี๋ยวมาติดตามปลารวมวันนี้ครับปลาคลองเปรมนะตีปลาคลองเปรมล้วนแล้วปลาคลองเปรมล้วนๆเลยวันนี้สามคน
จะบอก จะบอกให้ตอนไปบางโคนไม่ติด
เอ่อตอนนี้ขากลับบางโคนติดหนักครับหนัก
ขากลับ บางโคนติดล้อ
หนักมากหนักน้ำ <laughs> เดี๋ยวมาดูปลารวมคลองเปรมว่าวันนี้ออกตีปลาคลองเปรมกันสามคนเนี่ย ตามคลองนี่แหละคลองใหญ่ๆเนี่ยครับกบยางค่ายเดียวฟอกตีปลาคลองครับ ปลาคลองเปรมตีปลาคลอง
ดูดูหน้านะแซมดูหน้านะแซมเฮ้ยไหลไหล
ตรงนี้แหละแซมโค้ง
ไม่น้ำแล้ว
วันนี้กลับแต่วันนะครับเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวได้ไปทำอะไรได้หลายอย่าง
เดี๋ยวผมตั้งจังหวัด
นี่ใช้เวลาน้อยนิดนะครับ ตีปลาคลองครับวันนี้คลองเปรม คลองใหญ่ๆนี่แหละ ก็
มีท่อสองท่อ
ไม่รู้
มันจะออกไงเนี่ยแซม
เยี่ยม น่าจะล้วงครับ
คลองเปรมครับ
หัวคลองนี่แหละ
นี่จะตายแล้วตอนนี้
เหยื่อปลอม
เออ
นี่หมดเลยนะเนี่ย
สังเกตได้ท้องไม่ลายนะเจ๊ะ แน่
ไม่อะไรเลย ทำไมกลัวเป็นปลาไม่คล่องวะ
มีการเอาขึ้นบอกว่าปลาไม่โคกว่ะ
นี่ครับผลงานวันนี้ครับนี่ปลาคลองเปรมล้วนๆนะครับผลงานจากค่ายทีโอฟร๊อก วันนี้ใช้ใช้อะไรกันบ้างนะ
ใช้ หนู
หนูพุก
เช้า ผมมาใช้
แล้วก็นกกระจิบ
อยาก
แล้วก็เอี้ยงลายไทย
ที่ไม้ไผ่ เรื่องอะไรไทย
อันนี้ปลาคลองเปรมล้วนๆนะครับเนี่ยผลงานสามคนแล้วก็กลับมากันเร็วมาก หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัว
อ๋
แปดตัวสามคนปลาคลองเปรมปลาคลองเปรมล้วนๆโอเคครับคลิปนี้ก็
อ
ลาเท่านี้ครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปคลองไหนเดี๋ยวติดตามชมนี่คลองใหญ่ๆอย่างนี้นะ ยังเอาอยู่ครับปลาคลองเปรมล้วนๆโอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
มันได้เยอะ หลายเลยครับ
ครับ